ถึงปีเนี้ยปีหกเจ็ด ผมเองก็บอกว่าพี่ ผมขออนุญาตพี่กิบขออนุญาตประธานมัมมากินข้าวที่บ้านผมสักมือหนึ่ง
ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปแล้วก็พี่กิบเขาบอกเฮ้ยบ้า จัดงานมันก็มีค่าใช้จ่ายนะ ผมบอกเอางี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่กิบ โทรศัพท์ห้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่พี่กิบเอ่อพี่กิบรักแล้วก็เคารพ อาทิเช่นพี่วันอยู่บำรุง
ครับ
นะครับพี่โกะท้าทราย พี่บังมัดอาจารย์ไพโรจน์ที่ผมรู้จักด้วยแล้วก็พี่กิบรู้จัก
ครับ
ผมก็ข้อคนเหล่านี้นะครับผมบอกว่าพี่ ไม่ต้องเอากระเช้ามานะ ไม่ต้องซื้อเหล้าไม่ต้องซื้อไวน์ไม่ต้องซื้ออะไรมาขอให้พี่มาแต่ตัว แต่ขอให้พี่ช่วยเป็นเงินสดผมนะ ผมก็ได้เงินสดนะครับ ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทที่นั่งนับเมื่อเย็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็บอกพี่กิบครับค่าใช้จ่ายวันนี้มันแสนกว่าบาทนะตั้งแต่ค่าไฟค่าเวทีเฉพาะฉากเฉพาะป้ายที่ติดเข้างานพี่เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับ
ใครทำป้าย
ผมเองครับ
มึงก็ทำซะเยอะเลย
แล้วรูปอื่นเขาก็ไม่ส่งให้ผมต้อง
มึงก็ แล้วส่งรูปไหนอ่ะ
ส่งรูปลิเวอร์พูลแล้วก็ชี้มาที่ห้องแดง
ครับ
แล้วแล้วเรามีความรู้สึกยังไงเมื่อเขาใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้วชี้มาที่หงแดง
โอ้ ครับ ครับ
หดหูใจครับกูแฟนแมนยู
ครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปแบบเนี้ยนะครับผมเลยไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
เอาละวะในเมื่อผมเดินเส้นทางสายนี้แล้ว ผมก็เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ผมมาเล่นไฮโลเก็บค่าต้องสองวัน
ครับ
ได้ยัง
คืนคืนแรกตั้งเป้าไว้หกหมื่น
ครับ
เท่าไหร่แล้ว
ได้สองหมื่นแปด ผมกับพี่กิบนั่งเล่นกันไปสองคนเสียสี่แสนกว่าครับผม
โอ้โห
ครับ
นี่เข้าเนื้อเยอะเลยนะเนี่ย
เยอะมาก
ครับ
ก็คืนนี้ดีหน่อยยังไม่ได้เกินเข้าไปเลยสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
อย่าเดินเลยอย่าเดินเมื่อคืนสี่แสนคืนนี้เดี๋ยวโดนอีกสี่แสนอีก
ก็เนี่ยรีบทำพิธีการเพื่อให้ท่านกลับกันกูจะได้เดินเข้าไปอีกสักรอบนึงครับ
โอ้ ไม่ยากเปิดในร้านนี่เลย
ก็นี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับฉะนั้นผมขอบคุณที่ท่านให้เป็นซองมาให้พี่กิบพี่กิบก็มายื่นมากับผมหมด
ครับ
บางท่านก็ให้เป็นเงินสดอย่างดรอุดมโปร่งฝาเนี่ยให้มาสองหมื่นบาท
ครับ
นะครับดรสจเสรี
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทพี่บางมัดหนึ่งหมื่นบาทคุณนุ่มบางกะดีหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ครับ
นะครับพี่วันอยู่บำรุงยังไม่ได้ให้ครับผม
จะพูดทำไมแล้ว
ให้พูดเฉพาะคนที่เขาให้พูดไว้ให้ก่อน
พูดทำไมล่ะพี่วันนั่งอยู่ พี่วันครับ
ก็พูดให้เข้าใจกันไง
พี่วันแกให้อยู่แล้ว
อ่ะทีนี้ที่มาที่ไปทั้งหมดก็คือคร่าวๆเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่รายละเอียดทั้งหมดต้องให้ผู้ชายคนนี้ครับที่เท่าจะขึ้นมาเป็นพิธีกรในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เรียนเชิญคุณแสนรักเมืองโคราชครับผม
ครับกราบเรียนเชิญเลยครับพี่นุแสนรักเมืองโคราชครับเชิญครับ
เปิดตัวเจ้าภาพวันนี้
เออ
แบบสายันสัญญาครับ
ครับ ครับ ตรงนี้ครับพี่นุเชิญเชิญ
มางานวันนี้มันแปลก
แปลกยังไง
แปลกไงพี่
ๆผมว่าไอ้บะกับไอ้กิ๊บมันต้องรู้กันครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
ครับ
รู้กันเรื่อง
ที่จัดที่อื่นมีเยอะแยะมันไม่ไป
ครับ
มาที่นี่มันมีเป้าหมายครับสองคนนี้ คงจะแบ่งกันได้พอสมควรกันเลยทีเดียว
ครับ
เมื่อคืนก็ได้ข่าวว่าเสียไฮโลแสนสองแสน
ครับ
ครับ
แล้วผมเดินทางมาจากนครราชสีมาจนหน้าดำหมดแล้ว
ครับ
แล้วผมจะไปเอาค่าตัวกับใครครับเนี่ย
รอคืนนี้เผื่อรอคืนนี้
ก็รอคืนนี้
ไอ้ตัวเสื้อลายเนี่ยก็ธรรมดาซะที่ไหนแล้วไอ้ตัวร้ายวางแผน
ยังไง
วางแผนให้กิ๊บมาจัดที่นี่ที่นี่ที่ดีอะไรต่างๆที่จอดรถก็ไม่มี
ครับ
เพื่อนฝูงมาข้าวเคอก็ไม่ได้กินมั่งอะไรมั่งมันก็เดินเสนอหน้ากันอยู่นี่แหละครับ
อ่า อ่าอ่า
เออถ้าผู้มีเกียรติที่เคารพครับที่พูดไปนั้นผมพูดเล่นนะฮะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วผมกับกิ๊บนี่รักกันมานานหลายปีนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันมานะครับทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างก็ธรรมดาแล้วครับ
ครับ
คุณให้ผมขึ้นมาทำอะไรครับเนี่ย
เชิญเชิญพี่
เดี๋ยวเอาแล้วขึ้นมาไม่รู้ว่าใครมาทำอะไร
นั่นแหล่งนี้ที่พักจิตนั่นแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่
หลายหลายอารมณ์
นั่นแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดนั่นแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา บัดนี้พบกับ สุรชัยคนใหม่
ครับ
นักร้องที่แฟนเพลงเคยให้การชื่นชอบ เป็นทั้งตลกเป็นตลกของตลกเป็นตลกที่ตลกชอบมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาไม่ใช่ตลกคนดังไม่ใช่คนเด่นแต่ใดๆแต่เขาชนะใจตลกทุกคนในวงการนี้
ครับ ครับ
ใครจะมีงานการที่ไหนเขาคือผู้ประสานสิทธิใช่แล้วครับเขาคือกิ๊บโคคูณขอเชิญพบกับเจ้าภาพครับเชิญเลยครับ โอ้
สุรชัยคนใหม่
สุรชัยคนใหม่
ดอกฟ้าเมืองไทยจัดไปเลย
เธอคนเดียวเท่านั้น
โอ้โหเสียงเหมือนด้วย
เอาแล้วไง
สุรชาติมาด้วย
ครับ
อ่าเดี๋ยวพบกับสุรชาติกับเพื่อนรักผมสัญญาพรนารายณ์ครับ
ใครครับ เป็นผู้ชายหนุ่มที่รักษาบุคลิกภาพดีมากไม่รู้มันจนหรือรวยครับมานั่งกินไวน์ได้ทุกวัน รถแท็กซี่ถ้าคันไม่สวยมันก็ไม่เรียกครับต้องเรียกคันที่เป็นเงาแวบนะครับมันถึงจะเรียก
คนสะอาด
วันนี้วันนี้คุณใส่เสื้อขาดมานี้มีเป้าหมายอะไรครับเรียกคะแนนสงสารหรืออะไรครับเนี่ย
อะไรนะไอ้หลุย
เสื้อวินเทจ
เห็นไหมไอ้หลุยยังรู้จักคำว่าวินเทจด้วยนะ
อ่ารายชื่อรายชื่อ
ก็ก่อนอื่นนั้นผมขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติผม และที่รักกัน และบางท่าน มาไกล มาจากต่างจังหวัดหลายๆจังหวัด
ครับ
ด้วยกันนะครับมาจากโคราชราชบุรี
ครับผมครับ
แล้วก็ หลายๆที่เยอะแยะมากมายทั่วกรุงเทพก็มาหลายที่ด้วยกัน
ครับ
ผมไม่รู้จะพูดไงฮะซาบซึ้งในหัวใจเหลือเกิน ผมไม่เคยจัดงานใหญ่แบบนี้ นะฮะ ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็บอกเลยว่าจะไม่มีงานแบบนี้อีกต่อไปสำหรับ
ครับ
วันเกิดของผม
แล้วประวัติคุณเป็นมายังไงครับเวลาอ่านผมจะได้อ่านถูกครับเพราะว่า
อ๋อผมยังไม่ตายฮะ
อะไร อ๋อยังใช่ไหมครับ
ยังครับ ผมต้องรอจัดงานศพตลกอีกเยอะฮะ เพราะมันเป็นคอนเซ็ปต์ของผมที่จัดตลกตายหลายศพมาก ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานให้ตลกตายคือหม่ำจกมกครับ
ตาย ครับ
ก็สำหรับหม่ำจกมกนี่ก็เป็นน้องรัก ผมสองคนนี้ไม่มีคำว่ารักแล้วมันเกินคำว่ารักแล้ว
ครับ
แล้วก็ขอบคุณ น้องรักหลายๆคนเดี๋ยวผมค่อยบรรยายนะครับ
ครับ
ว่ามีใครบ้างเดี๋ยวเชิญขึ้นบนเวทีนะครับ อขอบคุณนะฮะนายกต๋องนะครับจาก พระประแดงนะฮะ
นะโอ้นายกตองบางน้ำผึ้งเหรอฮะ
ครับบางน้ำผึ้งนะฮะ
ครับผมครับ
นะฮะเพิ่งเดินทางมาถึงขอบคุณนะครับ
ครับท่านวันอยู่บำรุงนะครับคนของแผ่นดินนะฮะคนนี้
ครับขอบคุณหลายๆ แล้วก็น้องรักของผมนะฮะบางมัดคลองตันนะฮะ
ครับ
คนนี้เป็นคนดีจริงๆครับ
โอ้บางมัดนะ
น้องโก้ท่าทรายครับ
ครับ
ครับโกท่าทรายครับ
นะ วันอยู่บำรุงครับนะ
ฮะ
คนดีเดี๋ยว
บางมาบางหมาดไม่ได้มาใช่ไหมครับ
บางมัด
เพราะบางหมาดตายไปแล้วเนาะ
บางมัด
อ๋อเขารู้ เขารู้จักสมัยอยู่วงสายันไงบางหมาด
ไปยืน ไปไปยืนนู้นไป นี่ที่เรียกนี่คือเชิญขึ้นมาเลยไหม
ไอ้เนี่ยสงสงสัยกัญชาดีมั้งเนี่ย
เออ
เชิญขึ้นมาเลยมาที่เรียกเนี่ย
เชิญเลยครับ
อ่ะ
อาเชิญเลยนะครับ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเชิญท่านแรกนะครับท่านดรอุดมโป่งฟ้านะครับ
อ่ะฮะ
ครับ
เอ่อพี่วันอยู่บำรุงนะครับ
บังมัดคลองตันครับ
พี่โก้ท่าทรายครับ
สจเพทายครับ
ผู้คุมดนัยครับ
คุณโอราชบุรีครับ
เสียเดโคราชครับ
เสียพรพัทยาครับ
หมวดมอสพัทยา
พี่ตั้มประกรณ์ครับ
พี่อ้อมโคกปีบครับ
นายกต๋องครับ
นายกตองแห่งบางน้ำพึ่งนะครับ
ครับผม
พี่หม่ำจกมกครับ
พี่เป็ดเชิญยิ้มครับ
พี่โทแระเชิญยิ้มครับ
พี่หยองลูกหยีครับ
พี่เจี๊ยบเชิญยิ้มครับ
พี่เจเลเชิญยิ้มครับ
พี่ดากี้ขี้เมาครับ
พี่เก่งสัญญาพรนารายณ์ครับ
พี่อะไรเนี่ย
พี่อุ้มสุรชาติสมบัติเจริญครับ
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
อ่าขอเชิญท่านที่มีรายชื่อต่อไปนี้ครับขอความกรุณาครับขึ้นบนเวทีเป็นเกียรติ
อ่ะ อาจารย์เด๋อดอกสะเดาด้วยนะครับอาจารย์เด๋อครับ
ครับ อ่ะ
ครับเชิญทุกท่านเลยนะครับอ่า นะฮะตามรายชื่อที่ประกาศ ครับ
ดรอุดมข้างหน้าเลยครับ
เชิญครับ
ท่านดรอุดมกับพี่วันเชิญด้านหน้าเลยนะครับ ท่านดรอุดมนี่ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม โอ้เป็นโอ้ขอบคุณครับพี่วันด้วยนะครับ
อ๋อเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมศิลปินตลกประเทศไทยด้วย
ครับอ่าพี่ต๋องนายกต๋องบางน้ำพึ่งนะฮะไม่ต้องห่วงเลยพี่ต๋องนี่มาก็ต้องให้ตังค์ผมแน่นอน
พี่ต๋องครับพี่หม่ำครับ จริงเหรอ
จริงสิพี่ต๋องเนี่ย
ถ่ายรูปเค้กไว้หน่อยเค้กผมสวยมากเลยครับ
อ่ะเชิญทุกท่านนะครับอ่าด้านบนนะครับถ้าไม่หมดก็ด้านล่างนะครับอาจารย์เด๋อดอกสะเดาอยู่ไหนครับอาจารย์เด๋อครับ
ครับ อาจารย์เดอครับ
อ่าบางมัดนะฮะบางมัดของตัน
อาจารย์เดออาจารย์เดอขึ้นมาแล้วครับเหม็นกัญชาเหม็นกัญชาเหม็นกัญชาชิบหายเลย
อ่าพี่เป็ด พี่เป็ดเชิญยิ้มกลับยังครับพี่เป็ดครับ
ครับมามา
อ๋อพี่เป็ดอยู่นี่ <laughs> พี่หยองลูกหยีมาแล้วอาจารย์เด๋อมาแล้ว
ที่ขึ้นมาที่ขึ้นมาทุกคนเนี่ยกูมีกูว่ามีแต่โจรทั้งนั้นเลย
ครับ <laughs> เชิญเลยนะฮะ
ครับ
เอาฝั่งนี้ได้นะฮะฝั่งนี้ได้นะครับพี่โก้ท่าทรายครับนายกกู้ชีพบัวเพชร
กู กูขอไอ้เนี่ย
ดรเอิร์ธครับดรเอิร์ธ
กูขอยืนฝั่งนี้ดีกว่าเผื่อเวทีถล่ม
<laughs> เออ ครับ
จะจะมาตายเรื่องง่ายๆใช่เนี่ย
โอเคครับ
เอาอย่าไปใกล้เค้กนะครับมันจะเริ่มจะละลายนะครับ
ครับ
ข่าวดีนะครับตอนนี้คุณจักรบุ๋มลาบวชแล้วครับ
ก็ โอ้พี่นี่ติดตามข่าวตลอดเลยเหรอเนี่ย
ครับ
มีแผนจัดงานแล้วให้คนขึ้นป้ายไหว้บุ๋ม
ครับครับ อ๋อเหรอโอ้ย
อ่ะ
เหี้ย
เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่สองท่านได้กล่าวในงานพี่กิฟต์นะครับท่านแรกนะครับท่านดรอุดมโป่งฟ้า
ได้ครับ ครับ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม
ก็วันนี้รู้สึกก็ไม่ใช่กูนี่หว่า
โอ้ไม่ใช่ครับพี่ ที่เป็นที่ปรึกษาไอ้บุ๋มครับพี่ครับ ท่านดรอุดม
เชิญเลยครับท่าน
กับเรียนท่านกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุข นะครับท่านวันอยู่บำรุง ครับท่าน ประธานสมาคมตลกแห่งประเทศไทยนะครับท่านเพทายวงคำเหลา
โอ้โหชื่อเต็ม
พี่มั่ม
ชื่อเต็ม
นะครับพี่เป็ดพี่เด๋อ
ชื่อ ชื่อเต็มด้วย
นะครับ พี่ถั่วและ นะครับพี่โกะทาทรายนะครับพี่อามัด นะครับบังหมัดนะครับผมบอกว่าเมื่อกี้ผมคุยกับพี่วันว่าเดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่านะ เพราะว่ามีแต่นักเลงไง <laughs> แต่ต้องบอกว่านักเลงเรียกพี่ถามว่านักเลงเรียกพี่เพราะอะไรเพราะว่าพวกเราอยู่ในกลุ่มที่คนรักกัน นะอยู่ในกลุ่มรักมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ทุกเหล่าอาชีพนะครับผมในฐานะเจ้าของพื้นที่ นะครับคือที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คือท่านวราวุฒิศิลปอาชาเจ้าของพื้นที่มาพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับกับค่ำคืนนี้ของสุพรรณบุรีถ้าท่านใดที่จะไปเสี่ยงเอ่อเสี่ยงภัยกันนะครับฟังลูกไฮโลกิ๊กกักกิ๊กกักก็ขอให้ลูกเข้าหูฮะ <laughs> นะครับให้ลูกเข้าหูนะให้มีได้กันนะครับไม่ต้องกลัวฮะถ้าตำรวจจับเดี๋ยวผมไปประกันตัว
สุดยอดเลยครับท่าน ครับ
นะบ่อนวันนี้เราบ่อนเราเปิดแล้วกันนะฮะบ่อนเราไม่ปิดนะฮะไม่ต้องไปวิ่งนะฮะนะครับนะตำรวจมาแล้วเรานั่งเฉยๆหาทนายอุดมแล้วกัน
ครับ ครับ
<laughs> นะก็วันนี้วันเกิดพี่กิฟ นะครับเจ๊กิฟนะครับหรือพี่กิฟของพวกเรานะครับผมก็งงนะฮะเพราะว่าตอนที่ส่งอายุไปให้เจ็ดสิบก็คุยพี่วันเนาะสองคนนะว่าเฮ้ยเราทำยังไงจะพี่กิฟ
ครับ
เนาะยังไงก็แล้วแต่แปดสิบก็จะให้เป็นอย่างนี้เก้าสิบให้เป็นอย่างนี้นะครับร้อยก็ยังเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับพวกเราจะได้มากันอย่างนี้ตลอดนะครับแล้วขอให้ทุกคนศิลปิน ตลกทุกคนแล้วก็พวกพี่น้องทุกคนให้มีความสุขนะครับก็ขอส่งไม้ต่อให้พี่วันนะครับ
โอเคครับ
อ่า
ข่าวข่าวละอีกอีกอันครับข่าวร้ายนะครับตอนนี้
ครับ
อุปชากับเจ้าวาดไม่ให้ไม่ให้คุณเจ้าผมบวชเพราะว่าเขามีหนี้มีสินเยอะครับ
ครับ คุณนี่ไม่สนใจข่าวอื่นสนใจข่าวเดียวเหรอ
ผมอัปเดตตลอดครับผม
อ๋อครับ
เดี๋ยวในในคิวเนี่ยเชิญสองท่านพูดคิวที่สอง ใช่ผมหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับพี่วันเชิญเลยครับ
ใช่ เชิญเลยครับใจถึงพึ่งได้
กราบเรียนท่านอุดมโปร่งฟ้านะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ และพี่ๆทุกท่านที่อยู่บนเวทีนะฮะเพราะว่าถ้าเอ่ยชื่อก็ประมาณตีห้าหกสิบอ่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับก่อนอื่นเลยนะครับ
ครับ
ซอยทางเข้าแคบฉิบหายนะฮะเข้ารถออกเข้ามาแล้วต้องสวนกันอย่างงู้นอย่างนี้มีรปภ
จะ ครับฮัลโหลครับผม
เนี่ยเห็นสอบตกหน่อยไหมติดติดขัดขัดเลยเนี่ยปะโท
ครับ
มีรปภอายุแก่ๆจะดุก็ไม่ได้นะครับน่าสงสารนะครับแล้วก็บันไดเล็กชิบหายเลย
ทาง อืม
ครับ
ต้อง
เอ๊ะนี่ร้านใครเนี่ย
ร้านคุณโอบะครับผมนี่
อันนี้ครับ
แล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหน
บ้านเขาอยู่ตรงนู้นครับผม
อ่าและที่เป็นข่าวเขาไปซัดกันที่ไหน
ที่นี่แหละครับ
อ๋ออ๋อ เอ่อข่าวจักรบุ๋มหรือข่าวอีแป้งครับ
นี่ยังไงก็เพราะผมดูตลกพวกพี่ตั้งแต่เด็กไง มันก็ได้เชื้อมาบ้าง ครับ
เอ้ยอะไรโอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้พี่กิฟ
เอ้ย
ก็ วันนี้นะครับพวกเรามากันเนี่ยเพราะว่า มาเพราะว่ามีความรักความผูกพันกับพี่กิฟต์นะฮะ
ครับ
มาเพราะใจสั่งมาและตรงนี้ก็ใจถึงพึ่งได้ อย่างอย่างพี่ดมบอกว่า
ใจสั่งมาด้วย
รวมอะไรทำไมบนอะไรงุ้งยิงงุ้งยิงเชียงรายว่าไงเล่า
เออ
เอ้ย
เอา
สงสัยชอบเสกมีใจสั่งมาด้วย
เอากูเลยลืมเลย ครับก็เรามาเพราะใจสั่งมานะครับพวกเราใจถึงพึ่งได้แล้วตรงเนี้ย มันเหมือนรวมวงการอะไรสักอย่างนะพี่นะ
ครับ
เอาเรียกเป็นว่ารวมวงการบูลิมกันแล้วกัน
ครับ
หนังหนังกำลังภายใน
อ่า
นะครับก็
ชอบาเดอร์
เห็นทราบข่าวมาว่าพี่ กิฟเนี่ยไม่เคยจัดงานวันเกิดเลย ที่ผ่านมาเพื่อนไม่รักเลยครับ
ผมไม่อยากจัดนะครับ คือกลัวน่องโป่งนะ เดินทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย
ครับก็ดีใจนะครับก็พี่กิฟหน้าพี่กิฟอายุเจ็ดสิบก็หน้าหนุ่มเหมือนประมาณสี่สิบกว่าอะไรเงี้ยเราก็อยากเลียนแบบพี่กิฟนะครับก็ ดีใจแทนพี่กิฟที่มา ครบเครื่องอุ่นหนาฝาคั่งนะครับก็ขออวยพรให้ขอเชิญสิ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลโลกได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่กิฟนะครับ และครอบครัวตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปคืนนี้กลับบ้านนะครับ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น
อืม
เวลาตื่นขอให้ได้เงินแสน
อืม
ถึงเวลาเลือกผู้แทนเขตบางบอนฝากวันอยู่บำรุงไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับแม่สุดยอดจริงๆนะครับ
ใจถึงพึ่งได้จริงๆคนนี้
อ่า
เดี๋ยวต้องขอต้องขอแก้ข่าวบ้าน
อ่า
สุพรรณสุพรรณก็ฝากชาติไทยพัฒนาไว้ด้วยครับพี่น้องครับ
นี
ครับ
่ ต้องขอแก้ตัวให้กับทางคุณโอบะด้วยนะครับที่บอกว่าทางมายากนี่มันไม่ใช่ทางมายากทางมาง่ายครับต้องใช้คำว่าทางลำเลียงส่งยาเสพติดมากกว่าครับผม
ครับ ทำไม ครับ ครับ เออเดี๋ยว
มัน
ที่ไลฟ์สดเดี๋ยวตำรวจก็ค้นบานเลยทีเนี้ย
เอ่อพี่สารักเมืองโคราชครับหยุดดูดกัญชาก่อนครับมันเหม็นมันมาถึงข้างหน้านะครับ
อ่ะอีกสักท่านนะครับท่านดรธัญญาโพวิจิตรครับพี่เป็ดเชิญยิ้มครับ
พี่เป็ดครับมามามา
ครับ
นี่กระโดดซิก้าทั้งมันเหม็นชิบหายเลยกู
เอาไปนิดนึงนะจะบอกข่าวดีครับจากบนบวชได้แล้วครับคนทำขวัญนาคคือคุณโย่งเชิญยิ้มนะฮะ
ครับ โอ้โหบวชได้แล้วนะครับ
ไปทำไปทำขวัญนาคให้ครับ
โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าเจ๊กิฟนี่
ใครจะร่วมทำบุญกับท่านกับผมเชิญกับได้กับผมได้เลยนะครับ
เอาพอพี่ ผมจะไปซื้อปูนา
ใช่
ซื้อหาพ่อมึงซื้อปูนา
ก็ จะ ก็คงจะ บอกถึงตั้งเราเจอกันเจ๊กิฟมันคือไอ้ปาด เราเจอกันตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันนี้ สี่สิบห้า สี่สิบหก ปีที่เราเป็นเพื่อนกัน เจ็ดสิบ
รุ่น
ปี
รุ่นเดียวกันครับ
มึงก็เจ็ดสิบ
ครับ
กูก็เจ็ดสิบ
อืม
รักกันแบบนี้แต่ที่ต่างกันนิดเดียวมึงลิเวอร์พูลกูแมนยู
เอา
ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตแต่ไม่ว่าจะลิเวอร์พูลแมนยูจะแดงเดือดขนาดไหนแต่หัวใจเราคือรักกัน
ไม่ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกูกูเชลซีใช่
เจ็ดสิบปีเอ้ยไม่ไม่ เราก็ขอให้รักกันแบบนี้ตลอดไปเพื่อนอยากเห็นเพื่อนอย่างนี้ตลอดไปนะเรายืนคู่กันตลอดไปเพื่อนรักนะขอให้มีความสุขมากๆครับผม
ครับ ครับ
ครับอ่ะ ท่านต่อไปครับบังมัดของตันครับอ่ะเชิญครับ
นี่
บังมัดของตันครับ
มามา
น้องเลิฟผมเลยครับคนนี้นะ
ครับ
นี่
ดูแลผมทุกเรื่อง
ใครมีเรื่องนะ
ครับก็
คุยกับเขาได้เลยคนนี้
ใจเย็นพี่ ครับก็กราบสวัสดีพี่น้อง
อืม
พวกพ้องทุกคนคือว่า ผมกับพี่กิ๊กมาเจอกันด้วยความบังเอิญที่ตะวันแดง
ต่อม ต่อมต่อมซินเป็นไรเปล่าวะ
วันนั้นก็ วันนั้นก็ เหมือนอย่างก็จะมีเรื่องกันผมก็ออกมาจากออฟฟอร์ดใหม่ๆนะ
ครับ
เออ เออ เออพี่กิ๊ฟ
ครับพี่มา
ออกจากออฟฟอร์ดที่ไหน
ผมจบออฟฟอร์ดมาครับ
จบออฟฟอร์ดอะไรเห็นเรียนหลายโรงเรียนเหลือเกินนะไปไปหาดใหญ่ไป เขาบินไป บางขวางโอ้โหมหาลัยอยู่นั่นหนึ่งนั้นเลยเหรอ
ไปมาก็มารักพี่กิฟแล้วก็
ครับ
พี่กิฟก็ เป็นคนที่ชอบเล่นการพนันผมบอกว่าพี่กิฟ
ครับ
อย่าเล่นเลย
อ่า
ไปมามาถ่ายรถให้มั่งอะไรให้มั่งก็บอก
อ่า
พี่กิฟหยุดเถอะ
อ่า
ไม่ไหวแล้ว นะ
บอกบอกบอกบางมัดกับแอมสักนิดสักหน่อยหนึ่ง
นี่ไอสัตว์รู้ใจเขาเปล่า กูไม่เคลียร์นะไม่ใช่บุ๋มนะ
กูไม่รู้มีเรื่องเอากูกูกดปั๊บตุ้มจะตายหมดเลยทั้งเนี้ย
ก็คบกันมาก็รักมากแล้วก็เป็นห่วงแกแกก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ ผมก็มีอะไรก็ ทีมงานผมก็ งานวันเกิดพี่กิ๊ฟหรืองานอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าเฮ้ย คนละหมื่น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 เงี้ยไม่ช่วยกันเนี่ย เราก็เจ็บน้อยหน่อยถูกไหม เพราะคนเรามีพวก
ครับ
ไม่มีพวกก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้น
นกมีขนนกมีขน คนมีปีกครับ
เอามาจากไหน
ก็ขอให้พี่กิ๊ฟมีความสุข มีอายุยืนนานแต่เล่นน้อยๆหน่อยอย่า น้องๆจะลำบากนะครับเออและ
อ่า เออบางมัดบางมัดบอกหน่อยดิบอกเลยเวลาผมเล่นไฮโลมานั่งอยู่ข้างผมเนี่ยผมก็เสียไปด้วยชอบสี่ชอบสี่ ผมก็ซวยไปด้วย
ผมบอกพี่กิ๊ฟอย่าเล่นเลยเรารอเก็บตงเลยเดี๋ยวแบ่งตงให้
เออ เออ
ก็ยัง ยังจะไปเล่นก็ ห้ามแกไม่ได้นะเมื่อแกชอบ
เนี่ยเมื่อคืนไม่มีตังค์เลยไม่รู้ตื่นมาเสียไปสองแสนกว่าเสียยังไงก็ไม่รู้ไอ้เฮียติดเขารอบวงเลย
วันนี้
โอเคครับก็ขอให้พี่กิ๊ฟมีความสุขมากรักและเคารพ
ครับ
ตลอดไปครับ
ครับอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
มีมีเพื่อนพี่กิฟอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ผมต่อยไปแล้วนะ
ใคร
เรียบร้อยแล้วตั้งแต่หกโมงหกโมงหกโมงเย็นแล้ว
ไอ้เปิ้ลมาบทอง
ใคร
มันเห็นว่าเอาวัวมาย่างเพราะว่า
เออ
บางมัด ชอบกิน วัวย่าง
เออ
มันบอกว่าจะมาช่วยพี่กิฟแต่บอกว่าไม่ไม่ได้มึงจะเอาแบบนี้ไม่ไม่ได้
เออ
มันจะเอามาไม่ได้เพราะบางมัดเขาก็รู้อยู่แล้ว มันจะเอาหมูย่างมา
อ้าว
มันบอกว่าไม่ได้มึงบอกว่านี่สัตว์นี่โถพี่หม่ำหมูย่างมีฮาลาลนะมันบอก
มันไปเอาฮาลาลที่ไหนมาเฮีย
เหี้ยนี่
อ๋อ
แม่งไปแล้วผมไล่ไปเลยไอสัตว์ออกไปเลย
อ๋อ
ผมไม่อยากบอกชื่อแค่นั้นแหละ
ครับ
ไปบอกบอกดีกว่าบอกเลยดีกว่ากูอยากรู้
กูกูนี่แหละ
อ่า ก็โดนเนี่ย
อ่ะอีกท่านครับพี่โกทาสายครับ
นี่คนนี้แหละ
นายกกู้ชีพบัวเพชรนะครับปทุม
ท่านคือ อ่า
ลูกพี่ใหญ่เลยคนนี้
และ นนทบุรี
ครับกราบสวัสดีท่านดรอุดมฝากราบสวัสดีพี่ชายของผมพี่หนุ่ม
นี่ครับ ทางนี้ครับ สวัสดีครับ
วันเฉลิมอยู่บำรุงกราบสวัสดีพ่อเป๊ะ
ครับ
พี่หม่ำ พ่อและพ่อเด๋อ
ครับ
และศิลปินตลกทุกท่านกราบสวัสดีแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านทุกสิ่งทุกอย่างก็ ลูกพี่พูดหมดแล้วก็ขอให้อากิฟจงมีความสุขความเจริญ
ครับ ครับ
คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ได้ทอง
ครับ ครับ
สุขสันต์วันเกิดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่
ครับอ่า
ใครอีก
ครับมีไหมครับพี่กิฟต์ใครครับ
เชิญครับ
อะไรนะครับ
ไม่มีใครแล้วมึงแล้ว
อ่า
ทางนั้นก็คงจะเป็นตัวแทนของผมนะครับ
ครับ
ไม่
เพราะว่าผม
ครับ
มึงมึงให้มายืนตรงนี้
ครับ
นะพี่เด๋อเชิญครับ
โอ้
บางมัดอยู่ข้างหลังด้วย ผมผมผมหม่ำนะครับบางมัดครับ ครับครับผมหม่ำครับกูก็กูก็ไปช่วยทุกงานนะครับบางมัดครับผมไปทุกงานเลยไปบางมัดทุกงานเลยครับ
ก็
เฮ้ย
มึงจะโดนตั้งแต่หมูมีฮาลาลแล้วล่ะ
ครับ แม่งปืนอยู่ที่โต๊ะด้วย
โอ้โห พกปืน
อ่ะใครใครล่ะ
ผม
อ่าพี่อาจารย์เดี๋ยวก่อนแล้วกัน
เออถึงแม้ว่าพี่กิฟต์นี่จะมีอายุมากกว่าผมยี่สิบสองปี
โอ้โห เอาอันนี้ก็บางกัญชาครับขอโทษทีครับ
ทำไมรู้ไร ก็ให้พี่กิฟต์มีความสุขความเจริญนะครับก็อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้รวยรวยรวย
เออ
นะครับเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงรักทุกคนครับ
เออ ก็อย่างที่พี่กิฟบอกนะครับก็
ครับ ครับ
ไม่มันเลยความรักไปแล้วไม่รู้จะพูดอะไรงั้นผมจะให้ตัวแทนผมมาพูดแทนผมแล้วกัน
ครับ ครับมีตัวแทนพี่หม่ำใช่ไหม
ขอขอเชิญคุณดุยครับผม
ใครครับ นี่ นี่ตัวแทนพี่เหรอครับ
เออผมก็ไม่มีอะไรมากครับ
อีก อีกสักท่านพี่มัมพี่เก่งสัญญาพรอะไร
เอาเชิญเลยครับ
อ่าเชิญพี่เก่งครับเชิญพี่เก่ง
อยู่วงเดียวกันอยู่วงเดียวกัน
ครับพี่เก่งครับ
อยู่วงเดียวกัน
ขอบคุณมากครับ ก็ขออวยพรให้ นะครับมีแต่ความแล้วกัน เพราะผมเป็นคนพูดน้อยแต่ส่วนมากจะร้องเพลงเยอะซะดีกว่านะฮะแต่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนด้วยที่น่ารักทุกคนนะความรักความสามัคคีความกลมเกลียวของวงการเราก็ชื่นใจที่สุดวันนี้ผมสัญญาพรอะไรก็ซาบซึ้งใจนะครับรักทุกคนเลยฮะวันนี้มีความสุขมากๆโดยเฉพาะทีมงานของ Workpoint นะฮะที่ทำให้ กลุ่มศิลปินนักร้องไม่ว่าจะเป็นตลกต่างๆได้ได้ มีอาชีพทำมาหากินคนไม่ลืมอีก
ครับ
ต้องขอบคุณหลายๆพอ
บ่เป็นอย่างครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่สัญญา
มากเพื่อนขอบคุณมากครับ
พี่สัญญาพรอะไรนะครับเอาพี่เดครับพี่เดสักหน่อยนะครับ
พี่เดโคราชครับ
พี่เดคนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ที่เขารักเคารพรักมากนะครับ
ครับ
ครับก็อวยพรให้พี่ รวยแล้วมีความสุข ขอบคุณมากครับ
อ่านายกตองนายกตอง
โอ้นายกตองนายกบางน้ำพึ่งนะครับ
บางน้ำพึ่ง
พี่ตองนะ
ตลาดน้ำคนเยอะมาก
ไม่ใช่ไม่มาไม่ได้เจ็ดสิบปีจากครั้งแรกเนี่ย
ครับ
แล้วโพสต์ดังนะยังไงก็ต้องมาขอให้กิ๊บมีความสุขมากๆโชคดีรวยรวยเฮงๆแล้วเราชอบแบบนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ก็ขอเชิญคุณเจี๊ยบติดซ้ำอีกคนหนึ่งครับ
มันเป็นใครครับไอเสีย เดี๋ยวก็มีจิงจุ้งมาอีก อ๋อเอาเค้กเค้กขึ้นด้านบนเลยนะอ่าเค้กขึ้นด้านบน
มันต้องยกขึ้นมาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังขาโต๊ะ
เออเดี๋ยวจะไม่ได้แดกกันใช่ไหม
ครับเออ ครับ เออ ครับอ่ะจุดจุดเทียนจุดเทียนเดี๋ยวเราจะร่วมร้อง birthday
นี่กูเป็นนายกกูต้องมายกโต๊ะแบบนี้เลย
โธ่มันไม่ได้มีเกียรติเหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์
เนี่ยจะบอกเนี่ยที่เขากล้าด่าเพราะนุ่นเขานายกนี่นายกเงา
ก่อนจะเป่าเค้กนะครับต้องขอขอบคุณ น้องสาวของผมนะครับน้องเล็กนะฮะ ภรรยาของโอบะนะฮะที่ดูแลผมอย่างดีนะฮะ
ดูแลผมด้วยครับ
ครับ
เอาเนื้อมาฝากผมอีกสิบกิโลเนื้อแห้ง
ขอบคุณนะน้องสาวนะน้องเล็กนะฮะ
ต้องค่อยๆต้องค่อยๆเคลียร์นอนออก
อ๋อเนื้อมีหนอนเหรอ
ขอบคุณน้องโอบะนะฮะที่ดูแลเนี่ยคือเมื่อก่อนผมเคยได้ยินนายตำรวจท่านหนึ่งท่านบอกว่ามีวันนี้พ่อพี่ให้
บิ๊กโจ๊กเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดพี่แจ๊ด
เอ๊ะพี่ติด ติดตามข่าว
วันนี้ ผมมีงานวันนี้มีวันนี้พ่อน้องจัดให้นะฮะขอบคุณมากครับ
ครับอ่ะเรามาร่วมร้องเพลง Birthday ด้วยกันนะครับอ่ะ
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
ที่ที่ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับพี่ชายของผมนะครับขอบคุณพี่ชาตรีด้วย
ครับ
คนหนึ่งไม่ได้เชิญพี่ชาตรีขึ้นมา
ครับ
พี่ชาตรีฉัตรแหลมไม่เป็นไรแล้วจะจบแล้วไม่ต้องพี่นั่งตรงนั้นแหละ
ครับ
ลืมไปแล้วครับพี่ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้ไม่มีใครเชิญพี่พี่ชาตรีมา
ครับ
กูก็เห็นพี่ชาตรีนั่งมองนี่
ครับ
เออพี่ชาตรีครับมามามาด้วยกัน
อ่ะเชิญครับพี่ชาตรีครับพี่ชาตรีเชิญครับพี่ชาตรี
มามา
เชิญเชิญเชิญ
อืม
เอ่อเมื่อกี้ต้องขออภัยนะคนจดไม่มีชื่อพี่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะเชิญครับพี่ชาตรี
พี่พี่เลยพี่กล่าวคนสุดท้ายเลยพี่คนสุดท้ายเลยพี่ชาตรีฉัตรแหลม
ชาตรีฉัตรแหลม
คนนี้ก็สุดๆครับเป็นเหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนทุกๆเรื่องนะครับคนนี้
ครับอ่า
เชิญเลยครับขึ้นมาเลยครับพี่อ่ะพี่ผู้คนสุดท้ายเลย
ครับ
พี่ผู้คนสุดท้ายแล้วครับพี่
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานวันเกิดพี่กิฟต์วันนี้นะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงปกป้องคุ้มครองดูแลพี่กิฟต์และครอบครัวนะครับขอให้พี่กิฟต์มีความสุขความเจริญครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆตลอดปีตลอดไปครับพี่
ขอบคุณมากครับ
อ่า
เออ เฮ้ย
เออ
เอ๊ะท่านรัฐมนตรีทำแบบนี้ไม่ได้นะ คนนี้เป็นใครไอ้คนคน
ขอให้พี่หนุ่มมีความสุขครับผมผมเคยอยู่เขามานะผมลูกน้องพลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์ครับนายผมจับครับผม
อะไรอะไรอะไรช้าช้าช้า
ผมลูกน้องเสไอครับผม
เออโอเคโอเคช้าช้า
พลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์ครับผม
เออเออช้าช้า
ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติครับ
โอเคโอเคโอเค
ขอให้พี่หนุ่ยขอพี่หนุ่มมีความสุข
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยไหนอ่ะพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ขอพี่หนุ่มบำรุงครับ
หนุ่ย หนุ่ยนะอัมพลอัมพูนคนละคนกัน
ครับผม
ชัดแล้วไอ้เหี้ยเมาแล้ว
ครับผม ไม่ใช่เพราะเคยผมอยู่กับพี่หนุ่มมาเหมือนกันครับ
โอ้เดี๋ยวก่อน
ครับผม
โอเคครับโอเคนะโอเคอ่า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 ขอขอโทษนะมึงเป็นใครวะปะ
มัดคลองตันครับ
อะไรนะ
เพื่อนมัดคลองตันครับ
เพื่อนบางมัดนะ
ครับผม
โอเคโอเคโอเคเออบางมัดก็มีเพื่อนแบบนี้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชิญเลยครับอืมเชิญเชิญไม่ลงด้วยไม่ลงด้วยโอเคครับทุกคนเลยครับอ่าลงเลยครับขอบขอบคุณท่านอุดมครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ ก็พัฒนาพัฒนาพัฒนาสังคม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 ขอโทษทีขอโทษที ครับครับครับอันนั้นเก่าอันเก่าอันนั้นเก่าอันเก่าอันเก่าเอาเดี๋ยวพี่กิ๊ฟตัดเค้กก่อนนะ โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิฟตัดตัด
โอเคครับอันนี้ก็
ครับ
เป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับขอเชิญคุณหม่ำจกมกลงจากเวทีครับ
โอ้โหเชิญตัวเองด้วยอ่าข่าว
โอ้เชิญตัวเองด้วย
ถามพี่ข่าวไอ้บุ๋มถึงไหนละ
ขอเสียงปรบมือกับพี่หม่ำจกมกและเพื่อนๆด้วยนะครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนรับรับโต๊ะตรงนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเอาค่อยๆยกค่อยๆยก
ไปตัดข้างล่างแล้วแจกข้างล่างเลยนะครับ